รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ100 ปี แพนด้าเอ้ย ขึ้นไปนอนอิหยังอยู่เทิงนั้นแทนที่กันแท้วะ หื
ไปมัน
หืไฟดับครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ย
ไม่เอา
บรรยากาศขนาดเบิ่งฝนบ่ตกปานใดนะครับ
เป็นยังไง ปัดน้ำซอส
ฝนรินได้นี่ครับพี่น้องแต่ว่าหัง ไฟดับนะครับตะงึดตะงอบ่ไฟหนองบัวลำภูนะครับ ดับดีดีมันฝนบ่ตกก็ดับนะครับก็เลย กินข้าวอยู่ข้างนอกข้าวแลงนะครับประมาณตอนนี้ก็จักทุ่มละ บ่อนทุ่ม6 โมงกว่าๆนะครับ เกือบสิ1 ทุ่ม เดี๋ยวเห็นอยู่บ่
อืม
แป๊บหนึ่ง ไปเอานั่นให้ตาก่อน ถ่ายเล่นๆไปสั่นละครับพี่น้อง
ทอดบ่ทอดคนใส่มาหล่น
แพนด้าแพนด้า แพนด้าเอ้ยเห็นบ่ขึ้นมาอีกแล้ว เฮ้ย มื้อนี้ได้อิหยังกินแหน่ แจ่วเห็ดไข่ นะครับพี่น้องนี่คือเห็ดไข่นะครับเห็ดผู้ใดล่ะพี่น้อง มานำเอาเด้อเห็ดไข่เห็ดตะไคร่นะครับอันนี้เป็นหัวมันเนาะเป็นนั่น
ดอก
ดอกมันอ่อนอยู่พอดีเลยเนาะพอดีปน
ตูม
ครับอันนี้เป็นปนนะครับปนกับทอดไข่กินข้าวเจ้า
ย่างลิ้นหมู
ตากับยายกินข้าวเจ้ามี ย่าง ลิ้นหมูนะครับสมุนกับมารอทั้งสองโตนะครับ ย่างลิ้นหมูตากับยายกิน นี่นะครับพี่น้อง กูนะกูนะกูนะแล้วเบิ่งสมุนพี่น้องกูนะ กูนะเอาแต่ว่าบ่ได้ยินเสียงฮ้อง เอา ว่าแต่เว้าว่าบ่ได้ยินเสียงฮ้องพี่น้องฮ้องซ้ำ <laughs> เดี๋ยวบ่เห็นตาดำโพด <laughs> เอากินแซ่บๆบัดนี้ครับ กินกับทอดไข่นะครับทอดไข่เจียวแจ่วเห็ดไข่ นะครับแล้วก็เห็ดไข่ คลื่นก็บ่มีได้ครับนี่
ลิ้นหมู
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับมันอาจสิมืดแป๊บหนึ่ง แต่ว่าในกล่องอันโทรศัพท์นี่แจ้งๆนะครับ มืดจักหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจังกินเข้าใจบ่ ข้าวเหนียว ก่อนที่สิกินข้าวนี่ก็จักให้อิหยังแหน่แล้วครับพี่น้องให้กินตั้งหลายอย่างแล้วนะครับ หลายๆต่อหลายอย่างแล้ว บรรยากาศมื้อนี้ดีคัก โอ้โอ้โอ้ บรรยากาศดี แน่แน่ มาขึ้นเฮา อันนี้เป็นย่างลิ้นหมูนะครับ
เออเออ
ยำลิ้นเจ้าของบ่
มองนี่แค่เป็นตุ่มนี่แล้ว
ฉันกินข้าวแซ่บมันยำตัว <laughs> กินข้าวแซ่บมันมักเป็นโลด หลายคนได้ยินเสียงฝนลิ้นนี่คือสิคิดฮอดบ้านจังซี้นะครับเนาะ แล้วพี่น้องมาคอมเมนต์ว่าบ่เห็นร้องเพลงโดนแล้วลืมครับยามสิอัดยามใดนี่ลืมตลอด จักเป็นอิหยัง
อืม
นี่เด้ซองอยู่นี่ จุ่มมันนี่เฮากินเฮาจ้ำกินกับ แจ่วธรรมดาแล้วเนาะยาย กับซอสกับน้ำปลาแล้วแต่คนมัก โลละแพงอยู่เด้ครับ โลละเท่าใด
300มัน400
300-400เกือบๆส่ำเห็ดละโงก เห็ดละโงกก็โลละ
ไปซ้ำกัน
500เห็ดละโงก500พู้นแม่นบ่ โลเท่าใดแม่
อิหยัง
มีฮอดตะเกียง
ถูกค่าย
เห็ดไข่
ใช่ โลละ300
เออ โลละ300เห็ดละโงก500
ซ้ำกัน
บ่
โอ้ซ้ำกัน
หน่อไม้ก็มีเด้อครับ ใครอยากกินหน่อไม้
จะต่อกันนี่
สะตอหน่อไม้ หวานไฟ <laughs> หวานไฟเอามากินกับ ซุปหน่อไม้มื้อเช้านี้ บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกริน หอมกลิ่นดินพู้นแหล้วพี่น้องถึกไอฝนเนาะ ผู้ใดจากบ้านนามาโดนนี่ คือสิคิดฮอดบ้านเนาะสิเป็นจั่งใดเนาะปานนี้พู้นล่ะ แน่แน่แน่แพนด้า
จากบ้านมาจากของ
เอาผู้ใดที่ทำงานอยู่ ต่างแดนฝนตกรินนี่คิดฮอดบ้านคือหยังเด้แต่โนไปสอน ยังคิดฮอดบ้าน โดยเฉพาะคันอยู่ผู้เดียวนี่โอ้ย รักไห้พู้นล่ะ
อืม แค่ไปทำงานมันคือ ในที่นี่
โดยเฉพาะคนเฮ็ดก่อสร้างงานก่อสร้างเนาะ คือสิคิดฮอดบ้านกับได้ฟังเพลงเสียงแคน จากแมนชั่นเนาะพี่น้องขนาดเราฟังเราก็ยัง คิดฮอดบ้านห่าลางเที่ยฟังเพลงอยู่บ้านนี่แหละก็คิดฮอดบ้านทั้งๆที่อยู่บ้าน แจ่วแซ่บ เข้ากันเด้ครับ
เหนียวอยู่
เข้ากันเด้แจ่ว แจ่วเห็ดไข่ กับ หน่อไม้ กับสะตอเนาะยายมันเข้ากัน
ก็ดับโดนเลยเอามาแล้ว
โอ้มาแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟไปเปิดไฟก่อนไปโอ้แม่เปิดไว้แล้ว เห็นในจักหน่อย เริ่มเดี๋ยวเห็นตาแล้วบัดนี้
ก็ดูตื้อไปยังหรอ อืมอืม
แต่ว่าข้าวเหนียวข้อมันจ่อยกว่าอีหลีตา
อืม
ข้อมันน้อยกว่า
คนละหุ่นเนาะ <coughs> หุ่นยาวหุ่นอ้วน อืม
ตอนนี้เวลา ทุ่มนะครับน่าจะเกือบทุ่มแล้วล่ะแต่ว่า ท้องฟ้ายังสว่างดีอยู่แต่ฝนหังตกลิ่นๆมานะครับ ฝนตกลิ่น เดี๋ยวคิดพ้อสิร้องเพลงฝนรินในเมืองหลวงให้ฟังอยู่ ยามฝนตกอีกก่อนครับ มื้อนี้เบิ่งตากับยายกินแล้วก็ฟังเสียงคือจั่งเสียงพากย์ไปนำ ตอนนั้น <laughs> ไฟดับบ่มีแนวเฮ็ดที่แรก อ่านหนังสือก็บ่ได้ บรรยากาศมื้อนี้ เย็นสบาย
อืม
ขนาดซด แกงเส้นแล้วเด้นี่พี่น้องซดต้มเส้นเรือ ต้องมาถ้วยหนึ่งแล้ว แพนด้า กินต่อได้อีก วิธีคนอ้วน อ้วนขึ้นหลายอยู่พี่น้องเอ้ยอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้ออ้วนก็ได้
กินไปเล่นใช่อยู่
คือเที่ยก็บ่กินหรอกครับแต่ว่า มันคิดอยากบ่ได้กินข้าวเลยแหมครับกินแต่ขนมกินแต่แกงเส้นต้มเส้น เลยเป็นควันท้อง เนาะ
มันไม่หลายคน เมื่อคืนตี 3ตี 4หิวเหี่ยแตกเหี่ยแตน กินข้าวนอนหลับแน่
ความดัน เบาหวานลด
นั่นที่เขาเราไปหาหมอน่ะ
แม่นแท้บ่แม่นไปหาหมออยู่มาไป
ครับ จับ
ผู้ที่ว่าเห็นว่าได้บ่ โอท็อป
ฟังเพิ่งถือออก
ที่มึงทอดไข่เป็กก่อนนะ
อีสาน อีแสนมันไม่ออก
สิแม่นล่างแล้วแม่นได้บ่แม่นไม่ได้แล้ว
ทอดไข่แซ่บอยู่
มีงานกันล่าง มาแต่ทางนอก
มันผัวกับเมีย
ผัวในผัวยางจอกๆอยู่วางแรก
เด็ก
วาง ในบ้าน บ่เคยเห็นใจเราอยู่บ้านยางไป
เล่าดำไห้เด้หน้าเด้ปีน น้อยว่า เฮ็ดเวียก เฮ้ย เหลือเกิน เอา
วนอยู่ ใกล้จะเครียดแล้วเฮาบ่อันนั้น มีหยังให้กินล่ะ
กระป๋อง
ต้มเส้นนอนบ่
กระป๋องก็มีอยู่
ปลากระป๋อง ได้กินปลากระป๋องมื้อนี้ ได้หาแต่แนวให้กินครับพี่น้อง มีปลามีหยัง แต่ผู้เพิ่นนั่นฮัก ผู้เพิ่นซื้อแนวกินให้ก็ซื้อนะครับเจ้าของก็เลยนี่ล่ะโอ้ปลากระป๋องก็แพงคือกันเด้ครับกระป๋องละ20 บาท แต่ว่าให้หมา3 โตนะครับเลี้ยงอยู่นี่ หมาน้อยมันกินหลายครับ หมาน้อย นั่นนั่นนั่นเฮาเว้าแน่มาขึ้นเฮา นั่นนั่นนั่น ไปลงไปก่อนไปไป
โอ้ ดิ้นกันยากเลย
บ่หยาบละเฮาของยำบ่ได้เองเนาะ
นั่นละ
แซ่บมึง
คือลิ้นมันมาผ่า มาผ่าใส่เพื่อน
แพนด้านคือสิว่ามึงจักมึงสิเห่าหยังเนาะติ
อืม
นั่งเบิ่งอยู่ซื่อ ข้าวเหนียว
อืม บ่ได้ ยาก
ดินเนอร์ ไป แล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว หืม ฮักเลยทอน เฮ้ย สิได้กินแล้ว แน่แน่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเข้าใจบ่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว อย่าปาก พี่น้องว่าก็บ่อยากให้ปากก็อย่าไปเว้านำอันคือตั้งใจอยากเว้าซื่อนี่แหละครับตั้งใจอยากให้หมาเห่าซื่อนะครับ เห็นบ่ถ่าเจ้าของล่ะ ถ่าเจ้าของมันแล้วพี่น้อง <laughs> นั่นวนซ้ายวนขวา
รู้สึกของ
วนซ้ายวนขวา
จับโทรศัพท์ไว้ <coughs> ไฟมี เฮ้อ เอ้าไม่ยังแน่เลยอยู่ในนี่ขนมก็มีเอ้า ตัวขัดไว้กันเนี้ย
แนวกิน พ่อกับแม่บ่ทันได้กินแต่ว่าแบ่งแนวกินไปเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งปลากระป๋องเดี๋ยวก็เด้อถ่ายอยู่ในแป๊บนึง ไปนั่งทั้งหมด
คุณ อีกตัวหนึ่ง <laughs> พี่น้องบ่เห็น โกโก้ สิอิ่มมือกันครับบาน ได้เวลา ขอบคุณ พี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับเรื่องการสอบบรรจุนะครับกะ คือ เฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดแล้วครับพี่น้องปีนี้เป็นปีแรกที่โน้ตสอบนะครับ เป็นปีแรก ถือว่าเป็นประสบการณ์ได้บ่ได้ก็บ่เสียใจนะครับ ขอแค่เฮาเฮ็ดเต็มที่ที่สุดก็พอแล้ว แต่ความหวังลึกๆของทุกคนก็ต้องอยากติดอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าหัง คือถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียใจนะครับ
อาจารย์ไปจักเขาอ่ะ
จักเขายัง
บ่กินบ่
บ่ มันที่มองเลยอ๋อพี่ไอ้นี่เรา คนละมองกัน
นั่นโกโก้มาแล้ว โกโก้เริ่มมาแล้วครับพี่น้องพูด สตอนี้โอ้ยมีได้กินพี่น้องมาขอที่อยู่แน่ส่งสตอไปให้ว่าซั่นขอบคุณหลายๆนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้เห็นดอกเอาที่อยู่ให้แล้วก็บ่แน่ใจว่าพี่เพิ่นได้ส่งบ่ก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าก็บ่ได้ว่าให้ส่งอยู่แล้วนะครับเนาะ
นี่โปะ
คือเป็นน้ำใจนะครับเฮาก็ต้องรับไว้ อิ่มเรียบร้อย ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตาม ช่อง YouTube ผู้โนลูกอีสานนะครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเดี๋ยวเมียนพักเขากันครับพี่น้องจังพอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ